สบายดี สวัสดีครับ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและพี่น้องในต่างประเทศ ทุกทุกท่านที่น่ารักด้วยนะครับ วันนี้บ๊อบก็เดินทางมาถึงน่านเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะกำลังซื้อตั๋วจากน่านลงไปยังกรุงเทพนั่นเองพี่น้อง ค่าตั๋วก็ห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทนั่นเองครับ ก็เป็นครั้งแรกของบ๊อบนะครับที่ขี่รถจากน่านไปลงกทมเลยนะครับ น่านกทม ได้ตั๋วมาเรียบร้อยครับ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาท บ๊อบต้องนั่งรออีกนานนะครับ ทุกคนก็คือรถจะออก สิบแปดโมงสามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ก็คือนั่งพักผ่อนก่อนครับ หากินข้าวเที่ยงครับ เพราะว่าตอนเช้าบ่ได้กินข้าวครับ ไปมาแล้ว มาเลยครับ พี่น้องทุกท่านกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ ก็คือตอนเช้าแบบกินแค่ขนมปังแล้วก็ซาลาเปาสองก้อนเองนะครับ ตอนนี้ก็คือหิวพอดีนะครับ เพราะว่ามันก็หนึ่งโมงปลายใกล้จะสองโมงเที่ยงแล้วนะครับ อร่อยครับผม แซ่บหลายเด้อ กินข้าวกันเด้อครับ พี่น้อง อ่ะพี่จ่ายตังครับ หลังจากที่บ๊อบกินข้าวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ก็คือไอ้โชเฟอร์รถที่บ๊อบขี่รถมาด้วยนะครับ เพิ่นก็โทรมาว่าน้องอยากไปเล่นบ้านพี่ไหม บ๊อบก็เอาไปก็ได้ครับ แล้วก็พี่เพิ่นเอารถมารับบ๊อบนะครับ ก็คือรถเครื่องนั่นเอง มารับแล้วก็ไปเล่นที่บ้านพี่เขาครับ ก็รู้จักระหว่างทางนะครับ ที่คุยกันขี่รถมา พี่เพิ่นก็ถามว่ามาจากที่ไหนบ๊อบก็บอกนะครับ แล้วก็ไปพักที่บ้านพี่เขา พอดีห้าโมงปลาย แล้วก็พี่ก็ขี่รถมาส่งที่บขสเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ นี่รถที่จะขึ้นครับทุกคน ทัวร์สารคามทัวร์บุสารคามทัวร์ขึ้นไปลงมอชิดกทมครับ มีผ้าห่มให้พร้อมครับ แล้วก็น้ำดื่ม อยู่ชั้นล่างครับ นั่นชั้นบน ในตอนนี้ก็คือรถเมล์กำลังแล่นออกจากสถานีบขสจังหวัดน่าน มุ่งหน้าไปสู่กทม บ่ฮู้ว่าไปถึงกทมกี่โมงนะครับ ก็คือออกจาก น่าน สิบแปดโมงสามสิบนะครับทุกคน คนลาวก็มีแค่บ๊อบคนเดียวนะครับ แล้วก็ไปครั้งแรกด้วยนะครับ จาก น่านไปสู่กทมนะครับ ทุกครั้งก็เคยไปแค่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คือรถกำลังจอดหาพักกินข้าวก่อนนะครับ ทุกคนที่จะกินข้าวก็ต้องมีคูปองนะครับ ตั๋วที่เฮาซื้อมาแต่จังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ไปแลกที่เคาน์เตอร์นะครับ เลือกได้อาหารแค่สองอย่างเองนะครับพี่น้อง พักกินข้าวเอาแฮง จักหน่อยก็เดินทางต่อนะครับพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันครับ ทุกคนที่นั่งทานข้าวตรงนี้ก็เป็นผู้โดยสารที่มาจากน่านทั้งนั้นนะครับพี่น้อง ขี่รถมาก็ไกลสมควรนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือมาถึงกทมพอดีก็ตีห้านะครับพี่น้อง ก็คือยังดึกมากนะครับ ก็แบบ สับสนวุ่นวาย ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เพราะว่าเราเป็นคนบ้านนอกไง ก็เพิ่งเข้าเมืองครั้งแรกก็แบบนี้นะครับ ลายหูลายตา แล้วก็ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหนอ่ะ ถ้าปล่อยเราไปตรงนี้เราก็แบบหลงทางไม่รู้จะไปทางไหนดีนะครับ แต่ว่ารอลุงเพิ่นมารับครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือบ๊อบขึ้นบันไดเลื่อน แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันครับ ว่ากทมเป็นยังไงบ้าง ใครที่ไม่เคยไปเคยมาก็ดูตามคลิปบ๊อบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้บ๊อบนำด้วยครับ พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับ
น่าจะเป็นบันไดเลื่อยข้ามสะพานลอยนะครับ ใช่ ใช่จริงด้วย ตอนนี้บ๊อบ มาถึง รังสิตกทมแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากครับ มาคนเดียว ครั้งแรกในชีวิตอะครับ ที่แบบ มากทมครับ แบบมาคนเดียวเลยอะครับ ขี่รถมาตั้งแต่น่านเนาะ ออกจากน่านก็ หกโมงเย็นครับ มาถึงที่นี่ก็ตีห้าครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศครับผม ตื่นเต้นมากครับ คนชมภาพบรรยากาศกทมนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับพี่น้อง นู่น เครื่องบินขึ้นแล้ว อืม โอ้โห เมื่อไรจะได้ขี่เครื่องบินบ้าง โนโวเทล น่าจะเป็นโรงแรมนะครับ ท้องฟ้าสวยมากครับทุกคน มีใครยังไม่ตื่น รีบๆตื่นนะครับ ดูท้องฟ้าสดใสมาก โอ้โห แค่นี้เป็นห้างใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับทุกคน โรบินสัน น่าจะเป็นห้างเหมือนกันนะเนาะ แต่บ๊อบก็บ่ฮู้ครับ โรบินสันอ่านถูกหรือเปล่า พาเดินดู อ่ามันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดอะทุกคน ครั้งแรกที่ได้เห็นแบบตื่นเต้นอะ <laughs> บอกอะไรไม่ถูกอะ สะดวกสบายครับ สำหรับ คนที่จะเดินไปข้างบนครับไม่ต้องเดินสวนกับรถข้างล่างนะครับเพราะมันอันตรายเนาะ นี่แหละแบบ การพัฒนาพื้นฐานโครงทาง พื้นฐานโครงล่าง ให้มันสะดวกสบายครับ ว้าว เมื่อตะกี้นะรถมาจอดตรงนี้ครับ โอ้รถโคตรเยอะเลยครับ มีถนนลายเลนนะครับทุกคน มีฝั่งนี้ฝั่งพุ่นแล้วก็ขึ้นข้างบนด้วยครับ ข้างบนสูงๆนั้นก็จะเป็น ทางด่วนครับ นครนายก ดอนเมืองกรุงเทพ ว้าว ว้าวดูรถดิโอ้โห มันวิ่งอย่างกับบินเลยอะ เร็วมาก สุดยอด ขนาดทางธรรมดานะยังเร็วขนาดนี้ถ้าเป็นทางด่วนมันยังเร็วแค่ไหนเนาะ สุดยอดเลยครับ ว้าว รถสาธารณะ คนก็คงไม่หลับไม่นอนกันเนาะคนในเมืองอ่ะแบบว่า ต้อง วิ่งตั้งแต่เช้าอ่ะ เออเออเขาควักเอาคนเนาะ ตีห้าบ๊อบก็มา ลงตรงนี้เหมือนกันนะครับ ฟ้าสว่างแล้วนะครับ โอ้สุดยอด เห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นนะครับ ตอนกลางคืนก็เป็นอีกแบบตอนกลางวันก็จะเป็นอีกแบบนะครับ ว้าว ฟ้าสว่าง ดูหนทางชัดเจนแล้วก็อะไรก็แบบสวยงามครับทุกคนตอนกลางคืนก็อีกแบบกลางวันก็ดูดีครับ ลง ขึ้นบนมันนานละ ลงบันไดแล้วก็รอพี่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวพี่จะมารับนะครับ ถ้าไปคนเดียวหลงทางแน่นอนครับ ไม่รู้ทางไปทางมาครับ แท็กซี่เยอะมาก เออนั่งรอตรงนี้แหละ ที่ทุกคนนั่งรอ สะดวกสบาย ว้าว ฟ้าสว่าง เห็นถนนหนทางอย่างชัดเจนเลยครับ ส่วนมากจะเป็นรถสาธารณะนะครับ สะดวกสบายนะบริการประชาชนที่นั่งรอรถจะไปทำงานกันครับคนลงก็ลงคนขึ้นก็ขึ้น อันนี้สะพานลอยครับทุกคนขึ้นไปบนนู่น โอ้ลัดไว้บน ลัดไปทางนั้นอ่ะโอ้ยนั่งพักรอรถตรงนี้ครับ
ลุงเพิ่นกำลังมาฮับบ๊อบไปนะครับ เดินผ่านร้านขายขนมก็แบบหิวอะพอดีก็เลยซื้อกินครับซาวบาทเองครับพี่น้อง กินตะลำขนาดครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นรถเมล์สาธารณะนะครับเตรียมจะเดินทางไปยังบ้านลุงนั่นเองพี่น้อง ปาติโทพี่น้องเบิ่งรถมันจังแบบหลายคักหลายแน่ครับแล่นสวนกันไปมาๆนะครับ มันจะมีทางล่องแล้วก็ทางขึ้นนะครับ แต่ว่าทางรถเขาใหญ่ดี แล้วก็ถนนหนทางสะดวกสบายนะครับ ไม่ได้คับแคบนะครับ ก็คือทางฝั่งไทยถนนไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดหรือว่าอำเภอมันก็แบบถนนดีทั้งนั้นนะครับ สะดวกสบาย การสัญจรนี่แบบสุดยอดอะครับ รถวิ่งเร็ว แล้วก็เส้นทางได้มาตรฐานนะครับ
ลงรถรถรถที่ขี่มาเนาะไปลงรถแล้วก็เดินต่อครับ
สุดท้ายนี้ขออวยชัยให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดคือได้สิ่งนั้นนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกๆกำลังใจทุกการติดตามจากพี่น้องไทยลาวและพี่น้องในต่างแดนด้วยนะครับ